ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนครับ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย พอพอพอครับ มาเลยมาเลย พ้นแล้ว ขวามาขวามา ตรงเลยล้อตรงเลยล้อตรงเลยครับ ตรงมาเลยตรงมาเลย ขวาทางซ้ายแล้ว สุดยอด ขวาวงมันแคบทางซ้ายเลย
ซ้ายเลยซ้ายเลย เขาตรงไปเลย ตรงตรงตรงได้ครับได้ซ้ายได้มาเลยมาเลย
ได้
มาเลยมาเลยขอซ้ายไว้ขอซ้ายไว้ ขวาขวาขวา ไม่จะขวาครับไม่จะขวาซ้ายไว้ขวาสุดขวาสุดไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ถอยถอยถอย อ่ะพอ ขวา
ขวาหมดใช่ไหม
อ่ะไป ขวาอีกค่ะนั่นตรงตรง ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย ได้มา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 เลยมาเลย
ไปอีกได้หมดเลย ได้ได้ครับได้ได้ไปไปดูขวาดูขวาขวารอด
ได้ได้ได้
ไปไป
ได้ได้
มามามา ไปมา ตรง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  ตรงตรงตรง
จอดกลาง เดินหน้าอีกหน่อยได้ป่ะ
ไปใส่แตะไปลูกใส่แตะไป
ตอนแรกมันมีแตะไงแต่ซื้อรองเท้าพ่อใส่ก็ใส่มาเลย
เออไม่ใส่อันนี้ก็ปลอดภัยอย่างแต่ต้องใส่ถุงเท้าลูก
ไม่ใส่แล้วค่ะ
<laughs> ลุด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  เอาครับ
เฮียสิทธิ์เฮียสิทธิ์ถอยหน่อยเสียว
มือครับมือมือมือ
อ้าวเฮียสิทธิ์ โอ้โห ลูกเสือวิชาลูกเสือ
เออต้องมีชายลูกเสือ
โอ้ โอ้แล้วถอดเชือกไม่ได้ก็ตัดทิ้งเลยนะ พอเราแหมพอได้แล้วเอาใหญ่เลย พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ดูหน้าดิดูหน้าคนกด
เอาเอาปล่อยปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาเขามันเขามันโอ้โห
ใช่เหรอมัน
คอเรา
เพลิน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 
ครับมามา เบาๆครับเบาๆครับไปไปพวงมาลัยขวาไว้งั้นแหละขวาไว้งั้นแหละอ้าวมามามาครับ ละมามาเดินหน้า มาลบลบเลยครับ อ่าโอเคมามาระวังระวัง มามามา ตรงตรงเฮียตรงตรง ตรงตรง
มาเลยมาเลยโอ้
เล่นกับหินอย่างเงี้ย ตรงครับตรงครับ อ่าลอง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 ขาลงให้หน่อยครับลองขาลงให้หน่อย รอบที่แล้วแกก็มาบริจาคสเกิร์ตที่นี่แหละ อ่าได้ครับขวาขวาเฮียคุมอะไรขวาอ่าโอเค
โอ้มาง่ายเลยเว้ย
มามามา มาครับคืนคืนพวงมาลัยซ้ายคืนพวงมาลัยซ้าย ซ้ายมาเลยครับซ้ายมาเลย มามามา พวงมาลัยซ้ายมาเลยครับ พวงมาลัยซ้ายมาเลยมาเลยมาเลยพวงมาลัยซ้ายมาเลยครับ มามามาซ้ายมาเลยซ้ายมาเลย เดี๋ยวรอคันหน้าขยับก่อน อ่าโอเคเหยียบเลยเหยียบเลยมาตรงมา ขึ้นเหยียบเลย ขึ้นขึ้นนิดนึงขึ้นซ้ายอ่าขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย อ่าโอเคมามาเบาเบาพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย ยิง diff lock หน่อยดิ อ่าโอเคโอเคมามาพวงมาลัยซ้ายซ้าย พวงมาลัยซ้ายมามา มาซ้ายอีก อ่าโอเค ยิง diff lock หลังไว้ได้ไว้นะมาพวงมาลัยซ้ายครับ ซ้ายครับซ้ายครับ มามาได้ ซ้ายไปซ้ายไป มาซ้ายไป โอเคมามา เหยียบขึ้นเลยเหยียบขึ้นเลย ขึ้นขวาพวงมาลัยขวาอ่าโอเคตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงมาพวงมาลัยขวาเลยรอดแล้วรอดแล้วขวาขวา มาเลยมาเลย ขวาอ่าพอตั้งลำนิดนึง เหยียบไปเลย โอเคขวามาเลย ขวาสุดพวงมาลัยขวาสุดเลย อ่าไม่พ้นไม่พ้นถอย ถอยไป หักซ้ายสุดเลย มาคืนมา ตรงตรง ขวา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 สุดพวงมาลัยขวาสุดพวงมาลัยเลี้ยวขวาขวาลาว
ปิดไปได้ไปพวงมาลัย
อ๋อปิดเลยปิดตัวหน้าปิดตัวหน้า ใส่แต่ตัวหลัง มามา ตรงมา มามา เสานี่มีไว้ตีกันนี่มามา มาครับมาครับแล้วพวงมาลัยซ้ายสุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยถอย มาขึ้นหินเลยขึ้นหินเลยมา มาเลยมาเลยพวงมาลัยขวาหน่อยขวานิดอ่ามาเลยตรงมาตรงมา เหยียบเบรกไว้นิดนึงนะตอนลงมามา มา ตรงเลยตรงเลย ตรงอย่างเดียว โอเคพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายอ่าโอเคมา มามาขึ้นอ่ามาเลยมาเลย โอเค มามา มามา อ่าเหยียบหินขึ้นครับมาเลยครับมามาครับ
ตอนนี้ครับ
อ่าโอเคถูกลายแล้วมามาเลย
ซ้าย
พอพอถอยถอยก่อน ออก
อ่า
พวงมาลัยซ้ายครับพวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยซ้ายครับ พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเฮีย
อ่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเฮียออส อ่ามามามันค้ำหลังพอ พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายอ่าส่งเลยส่งหน่อยส่งหน่อยเออโอเคเออมามามา
ส่งมาเลยส่งมาเลย เบาเบาเบา
มามา ขึ้นเลยขึ้นเลยตอนลงเบาๆนะเฮียพวงมาลัยขวานิดพวงมาลัยขวานิดอ่าโอเคตรงๆนะเฮียมีออก
หัวนิดหนึ่ง
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
พวงมาลัยซ้ายหน่อยครับอ่าโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วเบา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 มามา
อ่ามาเลยมาเลยตรงมาเลย
ตรงเลยตรงเลย
ลงมาเลย
พวงมาลัยซ้ายนิดนึง ตรงไปออกขวาออกขวาไปเลยครับ ออกขวาไปเลย อ่าคืนซ้ายเลยครับ ไปอย่างนี้นะอ่าโอเคนำต่อเลยครับ
คลิปนี้บันไดยังอยู่
โอเคพวงมาลัยซ้ายสุดพวงมาลัยซ้ายสุดซ้ายสุด หินหินก็หินก้อนนี้เหยียบขึ้นนะอ่า
มาเลยมาเลย
โอเคมามา อาจจะต้องกระแทกหน่อยอ่าโอเคขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวตอนลงปล่อยเบาๆหน่อยเบาๆเสียวอ่ามา คืนขวานิด
ขวาขวาขวา
โอ้
ลงมาลงมา
ตรงเลยตรงเลย ลอดลอด โอ้เก๋าเก๋า ขวาอีกขวาอีกขวาอีก ขวาอีกขึ้น ออกซ้าย มานั่นแหละครับเร่งไว้ให้รถเปลี่ยนทางเองอ่ามาเร่งไปเรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆโอเค มาอีกโอเค
เข้าทางเลยครับ
คืนคืนคืนขวา อ่ามามาคืนคืนซ้ายคืนซ้ายซ้ายซ้ายเบาเบาเบาลูกพี่เบา มามาพวงขวาพวงอะไรขวา เออบันไดยังอยู่ อยากหาเรื่องเปลี่ยนบันไดข้างก็บอกนะเดี๋ยวจัดให้ ขวาไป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 อีกอีกขวาอีกขวาอีก อีกอีกเอาคืน
อ่ะไม่มีแล้วเร็ว อีกถอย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 พอ ไป เฮ้ยพุ่งขึ้นเลยขึ้นเลยช้าช้า
เอาขึ้นเลย
ช้าช้าอ่ะ ดูนิ้วโป้งผมไว้อ่ะตรงมา ย้อนมา ขวาหน่อยนึงขวาอีกขวา ซ้ายซ้ายทีนี้ซ้ายหมดเลยซ้ายอีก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 อีกอีกอ่ะไป มามามา ปล่อยนิดเดียว
อ่านั่นแหละนั่นแหละปล่อยมันปล่อยมันอย่าเพิ่งยก
มามา ปล่อยนิดนึง โอเค มาหาผมเลยนะ ขวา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 ไปเลยขวาอ่าซ้ายมา ซ้ายให้หมด มาตามไป ขวาซ้าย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  ซ้ายซ้าย เอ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 
ไปนั่นแหละนั่นแหละสวย
สวยสวยสวย
สวยสวย
สวยสวยสวย โอเค
ก้าวมาเลยบางพงก้าวมาเลย ก็
พวงมาลายซ้ายหน่อยครับพี่ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อย ค่อยๆส่งมาครับค่อยๆส่งมา ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายมาหน่อยซ้ายหน่อย ไปขวาหน่อย ครับตรงมาเลยตรงมาเลย เดี๋ยวรอก่อนก็ได้พี่ ถอยถอย ถอยถอยก่อนถอยก่อน พอพอพอเออรอตรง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 มา ตรงมาตรงมา รอตรงมา ตรงมาเลย หักขวาหน่อยขวาหน่อย พอพอพอเอานี้แหละมาตรงมา หมุนหมุนหักขวา หักขวามาซ้ายสุดมาเลยเออ ดันมาดันมา โอ้โห เดี๋ยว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 มาลูกก่อน ไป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  ถอยหน่อยถอยหน่อย
โอเค
ถอยถอยนิดนึงเดี๋ยวค่อยส่ง
ล้อไม่จับหูเอาใหม่เอาใหม่
เห็นเห็น ดันมาดันมาเลย
ถอยก่อนไหม
หักซ้ายมา หักซ้ายสุดได้ไหม
รถถอยกันไหม
เดี๋ยวถอยถอยได้ถอยได้ เอากันเอากันเอากัน หมดแล้วหมดแล้ว ลงมาอะไรกลับตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหเนียนมากเนียนมาก
ป้ายมา มาตรงมา
โอ้นิสิตมีอาจารย์
เอา เอาต้องคว่ำลูกนี้ อ๋อ เอายาไปอยู่เฉยๆ ลงมา ว้าว อันนี้
โอ้โห เนียนมากเนียนมาก
นี่อันนี้นี่ นี่นี่นี่ดูมือดูมือ อ๋อเดี๋ยวไปนู่น เดี๋ยวมานี่ เอาเรา
เอาถ้ามาทางนี้ก็ต้องโยกก่อน
เอามานี่มา
หักขวามา
อีกไหมมาเออมาดันมาอีกดันมาอีก เอาก่อนถอยถอย เอาพ้นพ้น มามา ตรงมาตรงมาอีกตรงมาก่อน พอ นั่นแหละเอาตามนี้เลยดันมาดันมา มา ถอย เป็นต้องถอยต้องถอย พอ มามาตรงมาตรงมา ตรงมา พอ ซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา หักซ้ายมา พ้นแล้วหักซ้ายมา
บึกขวาซ้ายมึงก็หมุนเอาตามไหนเนี่ย มึงต้องดูพวงมาลัยไอ้นี่ดิ
เอาพ้นแล้วไปด้วย
อ่ะพี่หน่อยถอยครับ พอครับพอครับ พวงมาลัยขวาสุด มาเดินหน้ามา เดินหน้ามาครับเดินหน้ามาอีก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 พอครับพอพอ พวงมาลัยซ้ายสุดครับ ถอยมาพี่ถอยครับ ซ้ายสุดถอยครับเบาเบาเบาๆนะเบาเบา เบาๆพอแล้วครับพี่พอแล้วพอแล้วครับขวาสุดเลยครับ ขวาสุดเลยครับขวาสุดเลย เดี๋ยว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  คืนถอยก่อนครับ อ่านิดนึงนิดนึงถอยไปถอยไปสอบนึง พอแล้วครับแล้วพวงมาลัยขวาสุดก่อนเดินคันเร่ง โอเคหลุดละ มามา มาครับมาครับ มามา อ่าพวงมาลัยซ้ายเลยเฮียซ้ายสุดซ้ายสุดครับ ซ้ายซ้ายซ้ายอ้าวพอครับถอยก่อนไปตั้งลำครับ ไปถอยไปถอยไป พอครับพอครับพวงมาลัยซ้ายซ้ายอีกพวงมาลัยซ้ายก่อนเดินคันเร่ง มันไม่ขึ้นครับงั้นถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ อ่าถอยอีกครับถอยอีกถอยอีกโอเคอีกอีกอีก เหยียบหินขึ้นมาพวงมาลัยซ้ายครับ โอเคมา นะครับ มามา ลงเลยครับ ลงเบาๆครับพวงมาลัยตรง โอเค มาครับมาครับ มาครับลงเลยครับลงอะไรเงี้ยลงเลยซ้ายนิดนึง อ่าโอเค มาขวา อ่าโอเคครับมาเลยครับ มาขวาไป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 
โอเค ขวาค่ะ ขวาอีกนิดนึง โอเค หักซ้าย ซ้ายไปเลยค่ะ ซ้ายไปเลย ซ้ายไปเลย ตรงไปค่ะ ตรงไป ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน โอเค ตรงขึ้นไปเลยค่ะ มันจะขึ้นยังไง
เบาเบาเบา ทุกทุกเดี๋ยวถอยต้องถอยแต่งตัวเลย
ใช่ใช่
เอ้าถอยบางคมแต่งตัวจริง เอาลองนี้นะนี่ไม่เราตรงกลางหน่อย หักได้ไปเลย
โอเคซ้ายค่ะ
หักซ้ายหมดเลย
ตรงค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยตรงไปเลยค่ะตรงไปเลย
ตอนตาใส่ยังไง
กระจายมี
มีมีรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
จำไม่ได้แล้วสิบอะไรวะสิบสี่แล้วมั้ง
มาได้มาดันตรงมาเลย
วิ่งขึ้นวิ่งลงลืมนับไปแล้ว ตรงค่ะตรงตรงตรงไปก่อนตรงไปก่อน
เอาหักขวาขึ้นไป
ขวาอ่า
พ่อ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 
อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยถอยถอยค่ะถอย
มีได้ดู
ถอยถอย
แล้วไปบริจาคกันคนไทยที่คลองสิบเก้า
มาเลยครับมาเลย
ขวาขวาเกียร์ขวาขวาโอเค มาง่ายเลย มามามา มาครับคืนคืนพวงมาลัยซ้ายคืนพวงมาลัยซ้าย ซ้ายมาเลยครับซ้ายมาเลย มามามา พวงมาลัยซ้ายมาเลยครับ พวงมาลัยซ้ายมาเลยมาเลยมาเลยพวงมาลัยซ้ายมาเลยครับ มามามาซ้ายมาเลยซ้ายมาเลย พวงมาลัยซ้ายมาเลยเดี๋ยวระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคน พวงมาลัยซ้ายสุด
ไม่ต้องผมแล้วครับ
มาเหยียบมาเลย
หนูนับไม่อยู่
ขอเจ้าที่เจ้าทางหน่อยเขาก็ยัง
โอเคขวาค่ะ
หักขวา
ขวาค่ะขวา
หักหักขวาตรงมาก่อนหักขวาตรงมาก่อน
ตรงมาก่อนค่ะแล้วก็ขวา
ตรงมาก่อน ตรงมาก่อนแล้วถอยหนึ่งทีถอยหนึ่งทีหักซ้ายแล้วถอยหักซ้ายสุดแล้วถอย ก็มาอีกเขาก็มาอีก ถอยอีกถอยอีกนิดนึง
หรือไม่ก็เหยียบหินก้อนนั้นเลยก็ได้
เนี่ย ปีนปีนปีนเลยก็ได้ถ้าอยากปีนอ่ะ ดูล้อให้ตรงหินดูล้อให้ตรงหิน โอเค
โอเคโอเคซ้าย
แล้วแล้ว
ซ้ายซ้ายไป
ปีนปีนใช่ไหม
ปีนแล้วค่ะ
หักหักหักตรงหักตรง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 โอเค ตรงเลยเลย
ปีนมาเลยค่ะ
ค่อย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  ค่อย
มาเลยมาเลย
ตอนลงปล่อยไหล
โอเค
ตรงมาล้อตรงมา
ตรงเลยค่ะ
ล้อตรง ตรงมาตรงมาก่อน พอ
โอ
หักซ้าย
โอเคหักซ้าย
ตรงมา ไม่ต้องหักเยอะไม่ต้องหักเยอะพอ
โอเค
ประมาณนี้ไปได้
โอเค
ปีนหินหน่อยหนึ่ง
อ่ะโอเค รอก่อนรอก่อน โอเค ลงมาหักขวา โอเค เดี๋ยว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 ถอยนิดนึงค่ะ ซ้าย หักซ้ายถอยนิดนึง โอเค โอเคค่ะ พอหักขวา มาเลยค่ะ โอเค มาอีก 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 โอเค ซ้ายค่ะ โอเค พอก่อน นี่ระหว่างเราข้างหน้าติดนะ อ่ะ โอเค อาคารแข็งมาก่อน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ